เริ่มเค็มแล้วลูก เดี๋ยวจะมีอะไรแข็งๆติดไปคือฟันพ่อนะ ร้อนไหมลูก สะใจ จับไม่ติด จับไม่ติดเมื่อก่อนนี่จับติดดีจังเลย ตอนนี้ได้ เออ
เอ้ย
เรียกชื่อพ่อทำไม
หัวล้านชนกัน สู้นะสู้นะ สู้นะโอ้
โดนตรงไหนลูก อุ้ย แสบ เล็บ โอ้โหมีอาวุธมาด้วย
รู้แล้วลูกถีบเพราะพ่อทำแบบนี้นี่เอง ใช่ไหม
เออโอ้ยจิบ เดี๋ยวก่อนจุ๊บพ่อก่อนจุ๊บพ่อก่อนให้รางวัลพ่อหน่อยจุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บก่อน แล้วจุ๊บ
จ้า เก่งมากค่ะลูกชโยโอ้ยชโย
จุ๊บพ่อยัง จุ๊บพ่อหรือยัง เรามารักกันรักกันแล้วเจ้าขารักพ่อก่อนแล้ว มารักกันรักกัน เร็วพ่อเจ็บหนักแล้วเนี่ย ไม่สนใจพ่อเหรอลูก
เดี๋ยวสิ อืม อืม ไงเขาเอาอุปกรณ์ไปให้พ่อ จ๊ะเอ๋
แต่แค่หู โอ้ย ตะโกนใส่หู ไม่ออกใช่ไหม โอ้ย วิ่ง วิ่งไม่ใช่วิ่งแซบนะลูกวิ่งที่หูเนี่ย จุบยัง ชื่นใจพ่อ ลูกสาว อ่ะยืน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 อ่ะเยี่ยมเยี่ยมยืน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 จึงจึงจะ เก่งมากลูกจับปูดำแล้วก็ย้ำปูนาจับปูมาปูทะเลเย้เย้เย้ ฮะใคร พี่ขนุนเขาเล่นกัน
จิ้งจกนู่นพ่อไม่เห็นจิ้งจก
จิ้งจกก็มี
โน่นโน่นโน่น
พี่ขนุนก็อยู่ข้างนอกไง
จิ้งจก จิ้งจก
จะจิ้งจาพ่อไปเก็บผ้าก่อนได้ไหมลูก เดี๋ยวฝนตก พ่อไปเก็บผ้าเด้อเฮ้ย อีกแล้วหัว ไปยาว
มืดแล้วมืดแล้วนกก็เข้านอนกันหมดแล้วค่ะ
พี่ขนุนเขา วิ่ง ดูแลความปลอดภัยให้เราอยู่ จือ
ง่วงง่วงง่วง
ง่วงยังง่วงเหรอ เดี๋ยวมาจุ๊บก่อนไหมพ่อจุ๊บแล้วนอนเลยมาพ่อส่งเขานอน เจ้าค่ะ มาขอจุ๊บหน่อยจุ๊บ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  ชื่นใจ ชื่นใจจัง กอดเลยกอดเลยกอดเลยเฮ้ย
โอเค
มาแม่มามาจุ๊บแม่จุ๊บแม่ด้วย
หาแม่หาแม่แล้วโอ้ยหาแม่
มาจุ๊บแม่ด้วยจุ๊บแม่ด้วย